โอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับผม นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะโรยปูนนะผมโรยปูนนะ เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยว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  โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะหยอดปูนนะผม เป็นต้องใช้รถหยอดปูนนะ โอเคมาเริ่มกันเลยครับผมลุยกันเลยลุยกันโลดครับผมลุยกันโลดเอ้ยมันจะถึงหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าไม่ถึงอ่ะ ยืดออกครับผมยืดออกให้สุดครับผม จืบอย่านะอย่านะพี่อย่านะ อย่านะไม่เอานะไม่เอานะอย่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 านะโอเคถึงอยู่ โอ้ยเสียววาบเลยเสียววาบเลยทุกคน โอ้ยเกือบไปแล้วไงเกือบไปแล้วไงนะผมโอเคมาลุยกันต่อครับผมไป เปิดสวิตช์จวดครับผมนี่ครับผมแล้วก็บังคับให้มันตรงนะผมบังคับให้มันตรงนะ เป็นงานเทปูนที่ยากนิดนึงครับผมยากนิดนึงนะ แหมโอเคป๊อปป๊อปป๊อปโอเค ชิวๆสบายสบายครับผมมา ยกขึ้นมาผมปึ๊บป๊าบโอเค โอเค วับวับปั๊บปั๊บปั๊บโอเค สบายสบายชิวๆครับผม ก็หยอดไปเรื่อยๆครับผมนี่ดูดีๆครับผมว่ามันตรงหรือเปล่านะต้องดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าหยอดอย่างเดียวนะต้องดูด้วยนะหดเข้าหดเข้าหดเข้า โอเค โอเคหดเข้าครับผมหดเข้า ปั๊บปั๊บโอ้โหอันนี้หยอดอะไรหยอดเสาเข็มหรือเปล่า น่าจะเป็นเสาตอหม้อเหรอหรือไง <laughs> นะผมน่าจะใช่มั้ง เฮ้ยทำไมมันไม่เต็มสักทีอ่ะ หยอดเสาผมหยอดเสานะผมงานหยอดเสานะครับโอ้โห แม่หยอดนี่มัน เป็นป่องไว้หยอดอย่างดีเลยครับ <laughs> นะผมอยากเจอมากเลยรถแบบนี้นะครับโอ้โห ไม่มีโอกาสได้เจอสักที ปั๊บแฟบนี่ โอเคปั๊บปั๊บปั๊บ ต้องบังคับดีๆครับผม มีเมื่อก่อนมีคนถามว่ารถอะไรที่ขับยากที่สุดผมว่าน่าจะเป็นรถคันนี้แหละที่ขับยากที่สุดนะ <laughs> เพราะว่ามัน แต่ถามว่าขับยากไหมมันก็ไม่ยากอะมันแค่อาจจะงงๆนิดหน่อยนะผม ไม่ ถ้าขับใหม่ๆมันไม่รู้ไงว่าจะบังคับไปตรงไหน อะไรยังไงนะแต่ว่าตอนนี้ผมก็ชินแล้วแหละผมก็ขับได้แล้ว ก็รู้แล้วว่าตรงไหนมันบังคับยังไงก็บังคับไปอย่างนั้นนะครับจำได้ครับผม ใช้เทคนิคการจำครับผมนะครับ ขับรถนี่ต้องใช้เทคนิคการจำนะจำดีๆครับผม นะครับผมจำดีๆนะครับ ปั๊บ โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ โอ้โห เงียบแล้วก็รอให้มันเต็มครับผมรอให้มันเต็มนะ ปั๊บอันสุดท้ายแล้วมานี่อันสุดท้ายครับผม ปั๊บเต็มสักทีเถอะพี่ มันต้องอย่างนี้สิโอ้โหแล้วก็เอารถออกจากบริเวณนี้ครับผม ใกล้เสร็จแล้วผม เอ้ยเอามาเสร็จคลิปนี้เลยดีไหมนี่มันจะเสร็จได้ไหมวะ เดี๋ยวดูก่อนดูงานก่อนว่าจะเสร็จได้ในคลิปนี้ไหมน่าจะได้นะผม หรือเปล่าวะ น่าจะได้นะครับเฮ้ยมันเหลืออ๋อเหลือเคนนะผมต้องเอาเคนออกนะครับ เคน เดี๋ยวสวิงออกครับผมสวิงออก มาดูการเปลี่ยนแปลงครับผมจะเป็นไง อ๋อมันก็ออกหมดแล้วนี่หว่า อ๋อ มันก็ออกหมดแล้วนี่หว่าหรือว่าเหลือไอ้ตัวกระจกนั้นโอ้โหน่าจะใช่ครับผม มันเหลือไอ้ตัวกระจกนั้นนะ <laughs> โอ้โอเคเราต้องหย่อนลงครับผมเราต้องหย่อนลงปึ๊บ หย่อนลงเพื่อไปปิดครับผมไปเอามันออกเอามันออกครับผมปั๊บนี่เอาเข้าบ้านไป โอเคนี่ครับโอ้โห โอ้โห อ้าวมันใหญ่เงี้ยโอ้ยทำไมมันใหญ่เงี้ยทุกคน โอ้โหทำไมมันใหญ่จังอะ โอ้ผมโคตรชอบเลยครับงานใหญ่ๆแบบนี้นะ สุดยอดจริงๆเลยว่ะ ชอบมากชอบมากชอบมากนะผมชอบมากชอบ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  ใหญ่ดีใหญ่ดีนะผมใหญ่ดี โอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อของนะผมเราจะไปซื้อของ มาบริเวณตรงนี้นะครับนี่เพราะว่าถ้าเราสั่งมันแม่งเอาไปวางให้ฝั่งนู้น เอาไปวางให้ฝั่งนู้นขี้เกียจไอ้นี่ขี้เกียจยกหลายหลายชั้น โอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อเอาไอ้นี้นะครับ แท่งปูนไปเดี๋ยวเราเอารถไปกันเลย เอารถคันนี้แหละไปนะครับผม ไปกันเลยครับผมว่าไปแวบนี่โอเคโอ้โห บอกเลยว่างานโคตรใหญ่อ่ะ แล้วก็ซื้อเอาขึ้นรถครับผมมีอะไรอีกไหมไม่มีครับผมไปเดี๋ยวเรากลับไปหน้างานกันเลย โอเคเรามัดก่อนมัดก่อนโอเคไปหน้างานกันเลยปั๊บ500 บาทโอเค แหมสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอเคเราจะถอยไปตรงหาตัว หาตัวเคนนะผม ไปหาตัวเคนนะครับปื๊ดแตดแตดแตดโอเคพอทีนี้ก็เคนบังคับ ใส่ครับผมบังคับดึงไอเอาตัวนี้ขึ้นไปนะครับ โอเคปึ๊บ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จภายในคลิปนี้หรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูอีกทีก็ งานเท่าที่ดูนี่มัน ยกเยอะเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ยกเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้โห ผมว่าไม่น่าจะเสร็จว่ะ ปื้อโอเค ไม่เสร็จก็ไม่เป็นไร โอ้ มันใหญ่จริงๆนะผม มันใหญ่จริงๆ เป็นห้างหรือเป็นอะไรวะ เป็นที่จอดรถเหรอวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่จอดรถ ที่จอดรถจะมีลิฟต์ได้ไง อ๋อ ชั้นใต้ดินนะจะเป็นที่จอดรถนะผมส่วนชั้นบนก็จะเป็นห้าง น่าจะเป็นห้าง หรือไม่ก็เป็นที่พักอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ปั้ง โอเค โอ้โห วางตั้งเยอะว่ะ อ๋อ ไม่เยอะ ไม่เยอะ โอ้ย โอเค โอเค เอาเรื่อยๆครับผม ไม่เสร็จคลิปนี้ก็คลิปหน้าก็ได้ <laughs> โอเค เพราะว่ามันเหลืองานยกอยู่นิดนึงครับผม คลิปนี้ไม่น่าจะเสร็จหรอกนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเสร็จคลิปนี้ เอ้ย เดี๋ยวเสร็จงานนี้ก็เดี๋ยวจะพารับงานสบายสบายสมองครับผม สบายสมองนะครับ ก็งานชิวๆนะครับผม ก็ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดนะผม ก็ตักยกเทตักยกเทไปเรื่อยๆครับผม อันนี้นี่งานมันใหญ่นะ งานมันใหญ่มันกดดันนะครับ มันก็อาจจะเครียดได้นะครับผม เครียดเครียดนะครับ อ๋อ ป๊าบ โอเค วางลง โอเค ปื๊ด ดึงถอย แต๊ด โอเค ปื๊บ โอเค เอ้ย ผมว่าน่าจะเสร็จนะ คลิปนี้เราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย 7 นาที โอ้ น่าจะเสร็จ น่าจะเสร็จ น่าจะเสร็จนะครับผม น่าจะเสร็จ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับผม ได้อยู่ ป๊าบ ไปอีก โอเค ป๊าบ โอเค ปื๊บ บืด ตืด ตาด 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 เอา ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โอเค วางลงผม ไปแล้ว เดินหน้าไป จืด ตืด ชิวๆครับผม ชิวๆ โอ้โห ขนาดทำงานใหญ่เรายังชิวๆนะ ขนาดทำงานใหญ่เรายังชิวๆนะผม ปื๊ด ดึงถอยครับผม ตอด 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 ตุ๊ด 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 เรียบร้อย โอเค แล้วก็ยกอะไรขึ้นมานี่ เป็น อะไรวะ มันคืออะไรเนี่ยทุกคน มันคืออะไร ไม่น่าจะมีขายในไอ้นี้นะผมว่า เอ้ย มีอยู่นี่หว่า อ๋อ น่าจะเป็นแอร์หรือเปล่า น่าจะเป็นแอร์นะผม น่าจะเป็นแอร์นะ ไปเดี๋ยวเราไปเอากันเลยครับผม น่าจะเป็นแอร์นะ อ๋อ เท่าที่ผมดูนะ <laughs> ไม่รู้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่น่าจะใช่มั้ง โอเค เดี๋ยวเรามาตรงนี้แล้วก็ซื้อไปเลยครับผม เอาขึ้นรถ 6,400 โอ้โห น่าจะเป็นแอร์มั้งนี่ แอร์ เออ น่าจะใช่ครับผม อีก อีก2อันอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋ออยู่ฝั่งตรงข้ามนู่นครับผม เราจะว้าไปนู่นเป็นเคอรี่ครับผมไม่ใช่เคอรี่ดิ อ๋ออันนี้เป็น อะไรไม่รู้อ่ะตะแกรง ไม่รู้อ่ะอันนี้บ้าบออะไรก็ไม่รู้นะ โอเคครับเราก็จะมัดไปเดี๋ยวเราก็กลับไปหน้างานเหมือนเดิมครับผม ก็พยายาม warp ผมก็เป็นงานสุดท้ายแล้วทุกคนนะครับเราจะดูกันว่ามันจะใหญ่ยิ่งใหญ่สักแค่ไหนครับผมนี่ อ๋อโอเคยกอันนี้ขึ้นก็เป็นงานมาเสร็จพิธีนะผมมา เรามาดูกันว่ามันจะใหญ่สักแค่ไหนอู้แต่ว่าดูแค่นี้มันก็ใหญ่ใหญ่มากแล้วอ่ะโอ้โห ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จัง ใหญ่มากครับผมใหญ่มากโอ้โหเอาเครนลงมา ปึ๊บโอเคลงมาโอเคลงมาปึ๊บโอ้คนขับเครนนี่มองไม่เห็นเลยครับ ก็ฟังวออย่างเดียวครับผม ย้อนลงย้อนลง ย้อนลงครับผมย้อนลงย้อนลงย้อนลงเรื่อยๆย้อนลงเรื่อยๆ ย้อนลงพอครับผมพอโอเค ขอถอยหลังอีกนิดนึงถอยหลังอีกนิดนึง ปั๊บ ไปขวาอีกนิดนึงปั๊บนี่ผมฟังวออย่างเดียวโอเคหยุดครับหยุดโอเคแล้วก็ปลดล็อกโอเค โอเคครับเรียบร้อยครับยกขึ้นได้ครับผมนี่เขาก็จะยกขึ้นปั๊บ ก็ฟังวออย่างเดียวครับผม ก็ไม่ได้ยินครับเอ้ยไม่มองไม่เห็น ยกขึ้นโอเคครับผมแล้วก็ เอาวางใส่เลยครับลูกพี่ครับนี่ครับผม มาขึ้นมาสูงขนาดนี้เขาก็จะมองเห็นแล้ว แต่ว่าไอ้ตึกตัวนี้มันต่ำกว่าภาค3นะครับ ตึกภาค3มันจะใหญ่แล้วก็สูงมากครับผมสูงกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะครับ สูงกว่านี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้โอ้โหดูดิดูดิทุกคนโอ้โหมันใหญ่จริงๆโอ้ว้าวมันตื่นเต้นน่าตื่นเต้นมากนะครับมันใหญ่มาก โอเคแล้วก็ฟังวอผมซ้ายนิดนึงครับผมหย่อนลงเรื่อยๆครับผมหย่อนลงเรื่อยๆโอเคพอครับผมหยุดสวิง โอเคครับผมหย่อนลงอีกครับผมถอยอีกนิดนึง ยกขึ้นก่อนครับผมยกขึ้นก่อนโอเคถอยครับผมถอยโอเคหยุดครับหยุดนี่ครับผม แล้วก็ ฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวาอีกนิดนึงครับผมโอเคหยุดครับหยุดโอเคแล้วก็ดึงขึ้นครับผมนี่ เขาก็จะฟังแค่วอครับผม ป๊าแล้วเราก็บังคับปื้อมันต้องเดินหน้าดีกว่าสวิงมือ ตื้อโอ้ยชิบหายแล้วไงมันสุดแล้วนี่หว่ามันจะถึงไหมนี่ อย่าบอกนะว่าไม่ถึงโอ้ยโอ้มันหยุดเลย <laughs> หยุดมันก็หยุดเลยนี่หว่าปล่อยได้ไหมปล่อยไม่ได้วะ ป๊าบป๊าบเอาไม่โดนอีกบ้าบอจริงๆเลย ป๊าบป๊าบโอเคเหลืออีกอันนึง ปึ๊ ดโอ้โหสวิงโคตรไวลงครับลงลง ลงครับลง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 ครับ ลงลงลงสวิงโอเคขึ้นขึ้นหน่อยครับผมขึ้นหน่อยดึงดึงถอยครับผมดึงถอยโอเค หยุดครับหยุดนี่ผมลงอีกนิด เดินหน้าครับผม ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย พอครับพอ โอเคเดินหน้าครับผมเดินหน้าปึ๊บโอเคหยุดครับหยุดโอเคขึ้นครับนี่ มันก็จะเป็น อะไรล่ะเป็นระบบระเบียบของเขานะครับ ว้าวโอ้โหเราขึ้นสุดเลยนี่หว่าปุ๊บปุ๊บโอ้โหเวลาหยุดมันก็หยุดเลยนะมันไม่มีอะไรเลยนะ หยุดมันก็หยุดปึ๊กไปเลยโอเคครับผมเรียบร้อยครับงานสุดท้ายเรียบร้อยครับผม โอ้โหมันใหญ่มากครับผมมันใหญ่จริงๆมาเปี้ยงเรียบร้อยครับทุกคนมาดู ความเปลี่ยนแปลงของตึกอ๋อมันใหญ่มากมันใหญ่จริงๆโอ้ยใหญ่เถอะวะ โอ้โหใหญ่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  โอ้โหนี่ครับ เข้าโรงจอดรถก็เข้าด้านล่างครับผมโอ้โห น่าจะเป็นห้างมั้งครับโอ้โหใหญ่มากครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอในใหม่คลิปหน้าผมเดี๋ยวพาไปลุยงานเล็กๆนะครับโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผมสวัสดีครับผม